ขณะนี้นะคะเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนเนาะแมนนี่เที่ยงคืนนะคะ วันนี้เรามีงานดูแลความสวยของน้องๆจากโรงเรียน เซนต์เอเมรีนะคะจำนวนกี่คนคะลูกเจ็ดคน
จากคณะสี
จากคณะสี จากคณะสีเหลืองนะคะ ดูแลความสวยนะคะ โดยแม่ตู่แฮร์ดีไซน์และทีมงานค่ะที่ที่จะใช้เป็นของนี่เลยนะคะ รองพื้นของเทียร่าไฮยาลองแวร์ Weightless Foundation นะคะ
ขายของละหนึ่ง
ขายของแล้วหนึ่ง <laughs> นะคะ เป็นรองพื้น เนื้อบางเบาแต่ว่าปกปิดดีเยี่ยมนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็กันแดด วันนี้เป็นงานกีฬาสีใช่ไหมคะ ยิ่งงานกีฬาสียิ่งเหมาะเลยนะคะ เพราะว่ากลางแดดเนี่ยเราก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าดำเลยนะคะ นี่นะคะ ก็บีบใส่มือก่อนนะคะ นี่นะคะในตะกร้าจะเป็นสี ศูนย์สอง นะคะ สี S S A N D Sand นะคะ เพื่อนๆก็ไปเลือกเอาในตะกร้านะคะ เทียร่าไฮยาลองแวร์ Weightless Foundation นะคะ มาค่ะ เริ่มเลย เราก็ลองไปนะคะ ให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ พอเซ็ตตัวแล้วก็จะเนียนเนียบเลยค่ะ นี่นะคะ ลองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีความเนียนเนียบนะคะ ไม่ต้องห่วงนะถ้าออกแดดก็คือกันแดดด้วยสารป้องกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ นี่นะคะ ลองพื้นเสร็จแล้วก็จะเนียนกริบเลยนะคะ นี่ก็เป็นน้องๆจากโรงเรียนเซนต์เอมิลีนะคะ
บกมือด้วยลูก น่ารักน่ารัก
นี่ก็เป็นน้องๆอีกคนค่ะ ติดดอกไม้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กลมกลืนกับน้องๆเลยค่ะคุณแม่
โอ้ย
เอาน้องคนนี้
งั้นอย่าไป อย่าไปส่งน้องเขาที่โรงเรียน พอเราเดินลงไปปั๊บให้คนตกใจว่านางป้าย
น่าเห็นไหมล่ะ
เอ อ
นางป้ายก็ไม่โป๊ะนะแม่เขาจะจับเจ้าไปถือป้ายด้วยค่ะ
โดย เขาว่าอยู่สีใดกับสิว่าสีมหาโพธิ์
คุณแม่ทำไมน้องคนนี้เป็นทรงนี้ล่ะคะ
ทรงพระเจริญเขาถือป้ายค่ะ
อ๋อเขาถือป้ายใช่ไหมคะ
คนนี้ใส่สุ่มค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่โกะแล้ว
อ๋อ อ๋อใส่โก๊ะให้น้องเขา
ใช่ จะเป็นโกะค่ะ ใส่นอโกะจับฉอยใส่นอแบบนี้เนาะ
อุ้ยเลิศค่ะคุณแม่ นึกว่าเจ้านางทางเหนือ
โอ้ย เจ้ามือ
ส่วนทางด้านนี้นะคะ รับหน้าที่แต่งหน้าทำผมค่ะน้องแมนนี่ค่ะ เราจะไม่ค่อยถ่ายหน้านางนะคะ
ค่ะ
เพราะว่านางไม่พร้อมนะคะ เราจะมาถ่ายที่เด็กเลยนะคะ น้องๆตอนนี้มาเริ่มที่คิ้วนะคะ
เพราะว่ายังไม่ได้นอนค่ะพี่ดอก
คิ้วคือมงกุฎของใบหน้านะคะ คิ้วก็ต้องมาก่อนใช่ไหมคะแมนนี่
ใช่ค่ะ
อุ้ยคิ้วคมกริบเลยอะ
ถ้าคิวได้ทุกอย่างได้ค่ะ
เออ นี่นะคะเป็นหน้าของน้อง รองพื้นด้วยรองพื้นของเทียร่านะคะ Finish Look นะคะ น่ารักมาก แบลเวอร์น่ารักอ่ะ ชื่อน้องอะไรนะคะ
มุกค่ะ
น้องมุกใช่ไหมคะ คราวนี้น้องมุกก็ไม่ต้องกลัวแสงแดดแล้วนะคะ เพราะว่ามี เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ พี เอ บวกบวกบวกและบวกค่ะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะลูก โอเคนะคะ น้องคนนี้จะเป็นโกะช่อนะคะ
เวลาเราทำผมเราก็จะเอานมเรามาดันผมไว้
ดันโกะไว้ใช่ไหมคุณแม่เป็นเทคนิคอีกหนึ่งอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับช่างผมมืออาชีพ
อาชีพอะไรคะอาชีพโสเภณีหรือเปล่าคะ <laughs>
วิเลิศค่ะคุณแม่ มีจินตลีลาให้ดูด้วยนะคะ น้องๆจะได้ไม่ต้องเบื่อนะคะ
อืม
น้องๆว่าเอ๊ะฉันมาทำไมผมที่ร้านอะไรเนี่ย
ลูกว่า ย่ามแล้วสิแล้วจักเทื่อลูกว่า
นั่นมาแล้วค่ะ หัวสวยมากเป็น angel เดียวตัวน้อยๆเลยค่ะ แท้เด
มันจะคือบอดี
คือบอแม่จะว่าคือบอ
ฮะ จังว่าว่า
แมนนี่ดูซิคือไหม
หรือว่าบอต้องมี
ว่าเขาแม่
เนาะ
เออหนูก็มันขัดขัดนะแม่
ถ้างั้นก็ใส่มงไปเลยเนาะ
เออหนูว่าน่าจะเป็นมง
ฟิวนั้นมันต้องเป็นมวยต่ำผมมันต้องต่ำ
นั่งตัวน้อย
น้องเขาตัวเล็กใช่ไหม
อืม
จังไดจังไดจังไดล่ะ จังไดจังไดจังไดปิ้ว จังไดจังไดจังไดฮิว น้องแม่น้องก็หัวเราะอ่ะลองมงก่อนนะคะ
กูเมื่อยนะมึง
ทีนี้เราจะมาลองมงนะคะ แต่มงกับโก๊ะมันก็เข้าอยู่แล้วล่ะแม่นั่น
เข้าอยู่
เออ
เนี่ยถ้าอย่างนี้น้องจะสูง
ใช่
เลิศไหม
เลิศเลยแม่
แล้วเราก็ค่อยอะไรแต่งตรงนี้น่ะนะ
เออ
เพราะถ้าใส่หัวนางก็จะไปดอกกระดำเยอะเดี๋ยวแม่จะมีอะไรใส่ให้นางอีกอยู่
ไปอีกแล้วค่ะ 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 กลับมาที่น้องแมนนี่นะคะ บล็อกตาค่ะ ส่วนคิ้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แล้วก็ contour อ่า จมูกเรียบร้อยแล้วนะคะ นางแต่งหน้าคือนางแทบจะจูบกับน้อง <laughs> อีกนิดเดียวคือจูบกันแล้วค่ะ คือ love scene ค่ะ
เรื่องมากเลย
อีกนิดเดียวคือ love scene แล้วนะคะ นางมาแล้วค่ะ นางไปหาอุปกรณ์เสริมมาให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องเขาตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะจมนะคะ ต้องมีอุปกรณ์เสริม
ใช่
เออ ยังไง โอเคไหมแม่ เออ
แห้งแห้งๆหรอเนาะบ่แม่นหัวเขาดอก <laughs> มันต้องมี curve นิดนึงนะบี้
ใช่ ต้องมีความแบบว่า slope หวานเนาะแม่เนาะ
ใช่
item เสริมของนางนะคะ ช่วยได้ค่ะ
<laughs> แล้วก็จะดอกกระเด็นดีดออกไป ดัดจริตไป
น่าน เห็นไหมคะ หวานหวาน
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
เลิศค่ะ
เออไหนดูสิคะลูก
อืมนั่นไงมันจะมี replay ไหมเนี่ย
เลิศค่ะอุ้ยนี่ขนาดยังไม่แต่งหน้านะเนี่ย